สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นความรู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลย คือเรื่องการจัดการทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปทที่เราอยู่กันนี่แหละครับ ว่าเอ๊ะเขามีกฎเกณฑ์อะไรยังไงในการเอาทรัพย์สินส่วนรวมไปให้เช่า หรือหาประโยชน์ต่างๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ดิน อาคาร หรืออย่างอื่นๆ มันคือของสาธารณะนะคะ การจัดการก็เลยต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชนด้วย ซึ่งกลไกหลักๆ เลยที่ใช้คุมเรื่องนี้ก็คือ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2543 นี่แหละค่ะ
วันนี้เราก็จะใช้ตัวระเบียบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีชุดแนวข้อสอบที่น่าสนใจมากๆ เอามาเหมือนเป็นแว่นขยายส่องดูรายละเอียดหลักการสำคัญกัน เป้าหมายคือไม่ใช่แค่ท่องจำข้อกฎหมายนะครับ แต่อยากให้เข้าใจว่าทำไมต้องมีระเบียบนี้ แล้วมันทำงานยังไง ผ่านตัวอย่างคำถามคำตอบสัก10ข้อแรกก่อน จะได้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยครับ
ค่ะ เหมือนเป็นการทำความเข้าใจแก่นของมันนะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ หลักการบริหารทรัพย์สินท้องถิ่นเนี่ยเขามีอะไรกำกับอยู่บ้าง พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับ งั้นมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยครับทำไมต้องมีระเบียบปี 2543 นี้ออกมาล่ะครับ ก่อนหน้านั้นคือไม่มีกฎเกณฑ์อะไรแบบนี้เลยเหรอครับ
อ๋อ มีค่ะ มีระเบียบเดิมอยู่ แต่ว่าเหตุผลหลักๆ เลยนะคะ ที่เขาเขียนไว้ในคำปรารภของระเบียบปี 43 เนี่ย คือต้องการปรับปรุงระเบียบเดิมให้เหมาะสมกับสภาพปัจจุบันนะคะ ก็คือแสดงว่ากฎเกณฑ์เก่าๆ มันอาจจะล้าสมัยไปแล้ว หรืออาจจะกระจัดกระจายอยู่ไม่ครอบคลุมอปททุกรูปแบบที่มีตอนนั้น การออกระเบียบใหม่ปี 43 ก็เลยเหมือนเป็นการยกเครื่องจัดระบบเรื่องนี้ใหม่ให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นค่ะ
การปรับปรุงให้ทันสมัยนี้สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วการออกระเบียบแบบนี้ใครเป็นคนออกครับ ต้องมีอำนาจตามกฎหมายรองรับด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ระเบียบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ออกมาได้นะคะ แต่ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายหลักๆ ที่ดูแลอปทแต่ละประเภทเลย ทั้งพรบอบจ พรบเทศบาล แล้วก็พรบสภาตำบลและอบตค่ะ ซึ่งกฎหมายเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ออกระเบียบเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติในเรื่องต่างๆ รวมทั้งเรื่องการจัดการทรัพย์สินนี้ด้วยค่ะ ก็คือว่ากันง่ายๆ กฎหมายแม่ให้กรอบไว้ แล้วท่านรัฐมนตรีก็ออกระเบียบลูกฉบับนี้ มาวางรายละเอียดให้อปทปฏิบัติตามเป็นแนวทางเดียวกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วครับ เหมือนมีกฎหมายใหญ่กำหนดทิศทางไว้ แล้วระเบียบนี้ก็มาขยายความให้ชัดเจนขึ้น แล้วที่บอกว่าปรับปรุงของเก่า แสดงว่าระเบียบปี 43 นี้เข้ามาแทนที่ของเดิมหลายฉบับเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ในตัวระเบียบเองข้อ 3 นะคะ เขาก็บอกไว้ชัดเลยว่า ให้ยกเลิกระเบียบเก่าๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปหลายฉบับมากๆ มีทั้งระเบียบหลักๆ ตั้งแต่ปี 2531 นู่นเลยค่ะ มาจนถึงฉบับแก้ไขล่าสุดตอนปี 2541 แล้วก็รวมถึงระเบียบของอบตที่เคยแยกออกมาต่างหากด้วยซ้ำ การยกเลิกแล้วรวมเป็นฉบับเดียวในปี 43 เนี่ย ก็เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพทำให้อบตทุกรูปแบบไม่ว่าอบจ เทศบาล อบต ใช้มาตรฐานเดียวกัน มันก็จะง่ายต่อการทำความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติลดความสับสนไปได้เยอะค่ะ
เป็นการจัดระเบียบกฎเกณฑ์ครั้งใหญ่เลยนะครับเนี่ยทำให้ทุกคนเดินตามแนวทางเดียวกัน ชัดเจนดีครับ เอาละพอเห็นภาพที่มาที่ไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้ลองมาดูกันดีกว่าครับว่าหลักการสำคัญสำคัญในระเบียบนี้มีอะไรบ้าง เราจะมาดูผ่านตัวอย่างแนวข้อสอบ 10 ข้อแรกกันเลย จะได้เห็นภาพการเอาไปใช้จริงมากขึ้นนะครับ ข้อแรกนี่ถามเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยครับ ข้อ 1 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 2543 นี้ มีผลใช้บังคับเมื่อใด ตัวเลือกมีก วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ข วันที่ 15 พย 43 ค วันที่รวมหาดไทยลงนาม ง วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ข้อนี้คำตอบคือ ง ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ อันนี้เป็นหลักการทั่วไปเลยนะคะ ของการมีผลบังคับใช้กฎหมายหรือระเบียบในบ้านเรา คือจะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน ซึ่งมันก็เหมือนหนังสือแจ้งข่าวสารทางกฎหมายอย่างเป็นทางการของรัฐนะคะ เพื่อให้ประชาชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบโดยทั่วกัน แล้วถึงจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันถัดไป การกำหนดแบบนี้ก็เพื่อความชัดเจนค่ะ ว่ากฎเกณฑ์ใหม่จะเริ่มใช้เมื่อไหร่ ป้องกันความสับสนได้ดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องประกาศให้รู้ทั่วกันก่อน แล้วค่อยเริ่มใช้ในวันรุ่งขึ้นเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนดีครับ ต่อไปข้อ 2 ครับ อันนี้ถามถึงผู้รับผิดชอบหลัก ข้อ 2 ใครคือผู้รักษาการตามระเบียบนี้ แล้วก็มีอำนาจตีความ วินิจฉัยปัญหา หรือยกเว้นการปฏิบัติได้ ตัวเลือกกรมวมหาดไทย ขอผู้ว่า คปลัดกระทรวงมหาดไทย งผู้บริหารท้องถิ่น
ข้อนี้ตอบคอปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ระเบียบกำหนดให้ท่านปลัดกระทรวงซึ่งเป็นข้าราชการประจำสูงสุดของมหาดไทย เป็นผู้รักษาการก็คือหมายถึง เป็นผู้กำกับดูแลให้ระเบียบนี้ถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือท่านมีอำนาจตีความ ในกรณีที่มีข้อสงสัยหรือวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตามระเบียบ รวมถึงอาจจะกำหนดหลักเกณฑ์เพิ่มเติมหรือยกเว้น การปฏิบัติในบางกรณีได้ด้วยค่ะ
เอ๊ะ ตรงนี้ผมสงสัยนิดนึงครับ ทำไมถึงเป็นปลัดกระทรวงครับ ไม่ใช่ท่านรัฐมนตรีที่เป็นคนออกระเบียบเองล่ะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ท่านรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายการเมืองก็จะเป็นผู้วางนโยบาย อนุมัติหลักการใหญ่ ๆ ไป ส่วนท่านปลัดกระทรวงในฐานะฝ่ายประจำเนี่ย ก็จะดูแลเรื่องการนำนโยบายนำกฎระเบียบไปปฏิบัติให้มันต่อเนื่อง เป็นไปในทิศทางเดียวกัน การมอบอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหาให้ปลัดกระทรวง ก็เลยเหมือนเป็นนกลไกที่ให้ฝ่ายบริหารราชการประจำเขามีเครื่องมือในการกำกับดูแลให้การปฏิบัติมันราบรื่นทั่วประเทศนะคะ แล้วระเบียบก็ยังเปิดช่องให้ท่านปลัด มอบอำนาจบางอย่าง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ด้วยนะคะ เพื่อความคล่องตัวในระดับภูมิภาค แต่ว่าศูนย์กลางการตีความหลักๆ ก็ยังอยู่ที่ส่วนกลางคือท่านปลัดกระทรวงค่ะ
อ๋อกระจ่างเลยครับ เป็นการแบ่งบทบาทการระหว่างฝ่ายกำหนดนโยบายกับฝ่ายปฏิบัติ แล้วก็มีการกำกับดูแลจากส่วนกลางเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ทีนี้ไปดูนิยามศัพท์สำคัญสำคัญกันบ้างข้อ 3 ครับ ข้อ 3 คำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ตามระเบียบนี้หมายรวมถึงหน่วยงานไหนบ้างครับ ตัวเลือกกอบจและเทศบาลเท่านั้น ขอบจเทศบาลและอบต คอบจเทศบาล อบต และอปทอื่นที่จัดตั้งตามกฎหมาย ง อบท และส่วนราชการในภูมิภาค
คำตอบที่ครอบคลุมที่สุดนะคะก็คือค อบจ เทศบาล อบต และอปทอื่นที่จัดตั้งตามกฎหมายค่ะ นิยามนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเป็นการยืนยันว่าระเบียบฉบับนี้เนี่ยใช้บังคับกับอปททุกรูปแบบที่มีในประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นอบจ เทศบาล อบต รวมถึงอปทรูปแบบพิเศษอื่น ๆ ที่อาจจะมีกฎหมายจัดตั้งเฉพาะอย่างเช่นเมืองพัทยาหรือกทม ถึงแม้เขาจะมีกฎหมายของตัวเอง แต่หลักการพื้นฐานหลาย ๆ อย่างก็อ้างอิงแนวทางเดียวกันค่ะ ก็เพื่อให้การจัดการทรัพย์สินมันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนั่นเองค่ะ
โอเคครับ นิยามต้องกว้างไว้ก่อนเพื่อให้คลุมทุกหน่วยงานท้องถิ่นเลย ต่อไปข้อ 4 ครับ นิยามคำว่าประโยชน์ตอบแทน ข้อ 4 ประโยชน์ตอบแทนที่อปทจะได้รับจากการให้ใช้ทรัพย์สินเนี่ยหมายถึงอะไรได้บ้างครับ ตัวเลือกกค่าเช่า เงิน หรือสิ่งของ ข ค่าเช่า เงิน สิ่งของ หรือสิทธิอย่างอื่น ค เงินสดหรือเช็คเท่านั้น ง ค่าธรรมเนียมต่างๆ
ข้อนี้คำตอบคือขอ ค่าเช่า เงิน สิ่งของหรือสิทธิอย่างอื่นค่ะ จุดที่น่าสนใจคือคำว่า หรือสิทธิอย่างอื่นเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ความหมายมันกว้างมากเลยค่ะ คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเงินหรือสิ่งของที่จับต้องได้เท่านั้น อาจจะหมายถึงการได้รับบริการบางอย่างกลับคืนมา หรือว่าสิทธิในการใช้ประโยชน์อื่น ๆ ที่ตกลงกันก็ได้นะคะ เป็นการเปิดกว้างให้อปทสามารถพิจารณาผลประโยชน์ในรูปแบบที่หลากหลายได้ เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ทรัพย์สินแต่ละประเภทค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนี่เอง น่าสนใจครับ ทำให้มันยืดหยุ่นได้มากขึ้น ไปต่อข้อ 5 ครับ ยังอยู่กับนิยาม แต่คราวนี้เกี่ยวกับตัวบุคคลบ้าง ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่ชื่อตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น ตามนิยามในระเบียบนี้ครับ ตัวเลือกก นายกอบจ ข นายกเทศมนตรี ค ประธานกรรมการบริหารอบต ง ประธานสภาอบต
คำตอบที่ถูกต้องคือ ง ประธานสภาอบตค่ะ ข้อนี้ช่วยให้เราแยกแยะบทบาทสำคัญในอปทได้ชัดเจนขึ้นนะคะ คือนิยามผู้บริหารท้องถิ่นในระเบียบนี้ตอนปี 43 นะคะ จะหมายถึงหัวหน้าฝ่ายบริหารของอปทนั้นๆ ก็จะมีนายกอบจ นายกเทศมนตรีในระเบียบอาจจะใช้คำเก่านิดนึงว่านายเทศมนตรี แล้วก็ประธานกรรมการบริหารอบต ซึ่งอันนี้เป็นตำแหน่งผู้บริหารอบตในยุคนั้น ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนายกอบตในเวลาต่อมานะคะ รวมถึงผู้บริหารอบทรูปแบบอื่น ๆ ด้วย สังเกตว่าประธานสภาอบตเนี่ยเป็นตำแหน่งหัวหน้าของฝ่ายสภา หรือฝ่ายนิติบัญญัติท้องถิ่นค่ะ มีหน้าที่ตรวจสอบควบคุมการทำไรของฝ่ายบริหารไม่ใช่ตัวผู้บริหารเองนะคะ
ชัดเจนเลยครับ อันนี้เป็นการแยกบทบาทระหว่างฝ่ายบริหารที่ทำหน้าที่จัดการ กับฝ่ายสภาที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ ออกกฎเกณฑ์ท้องถิ่น ซึ่งสำคัญมากในระบบการปกครองท้องถิ่น ข้อต่อไปข้อ 6 ครับ ย้อนกลับไปเรื่องการยกเลิกระเบียบเก่าที่เราคุยกันตอนต้นนิดหนึ่ง ข้อ 6 มีระเบียบฉบับไหนที่ถูกยกเลิกในปี 2541 บ้าง ตามที่ระบุในระเบียบปี 43 นี้ครับ ตัวเลือกกระเบียบปี 31 ขระเบียบอบตปี 38 คระเบียบฉบับที่ 4 ปี 41 งถูกทุกข้อที่กล่าวมา
ถ้าดูจากตัวเลือกว่าฉบับไหนถูกยกเลิกในปี 2541 เนี่ยคำตอบที่เจาะจงที่สุดก็คือคระเบียบฉบับที่ 4 พศ 2541 ค่ะ คือจริง ๆ แล้วระเบียบปี 43 เนี่ยเขายกเลิกระเบียบเก่าหลายฉบับเลย ตามที่ระบุไว้ในข้อ 3 ของระเบียบ ซึ่งก็รวมถึงฉบับที่ 4 แล้วก็ฉบับที่ 5 ที่ออกมาในปี 2541 ด้วยค่ะ ข้อสอบข้อนี้เหมือนเป็นการทดสอบความจำรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ช่วยตอกย้ำประเด็นสำคัญที่เราคุยกันไป คือเรื่องการ consolidation หรือการรวบรวมกฎเกณฑ์เก่าๆ ที่มันกระจัดกระจาย อาจจะซ้ำซ้อนกันให้มาอยู่ในฉบับเดียว เพื่อความชัดเจนแล้วก็ให้มันทันสมัยค่ะ
เป็นการเช็คความเข้าใจเรื่องประวัติการปรับปรุงกฎหมายนั่นเองโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของการจัดการทรัพย์สินแล้วนะครับ คือวิธีการจัดหาประโยชน์โดยเฉพาะการให้เช่า ข้อ 7 ครับ ข้อ 7 โดยหลักการทั่วไปแล้ว การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ของอปทเนี่ยต้องใช้วิธีไหนเป็นหลักครับ ตัวเลือกกวิธีตกลงราคา ขวิธีสอบราคา ควิธีประมูล งวิธีเฉพาะเจาะจง
หลักการสำคัญเลยนะคะ คือควิธีประมูลค่ะ ระเบียบกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น ที่ดิน อาคาร โดยทั่วไปเลยนะ ให้ใช้วิธีประมูลเป็นหลัก เหตุผลสำคัญคืออะไร ก็เพื่อความโปร่งใสไงคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนที่สนใจเข้ามาแข่งขันเสนอราคาอย่างเป็นธรรม และที่สำคัญคือเพื่อให้อปทซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินส่วนรวมเนี่ยได้รับประโยชน์ตอบแทนที่สูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้จากการแข่งขันนั้นค่ะ
อ๋อ การประมูลนี้เองที่เป็นหลักการสำคัญเพื่อความโปร่งใสและให้ได้ราคาดีที่สุด แล้วใครล่ะครับที่มีอำนาจอนุมัติการให้เช่าด้วยวิธีประมูลนี้ ข้อ 8 ถามต่อเลยครับ ข้อ 8 ถ้าเป็นการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์โดยวิธีประมูลกำหนดเวลาไม่เกิน 3 ปี ใครเป็นผู้อนุมัติครับ ตัวเลือกก สภาท้องถิ่น ข ปลัดกระทรวง ค ผู้บริหารท้องถิ่น ง คณะกรรมการ
สำหรับสัญญาระยะสั้นๆนะคะ คือไม่เกิน 3 ปี อำนาจอนุมัติจะอยู่ที่คอผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ นายกเทศมนตรี หรือนายกอบต ตามตำแหน่งปัจจุบันนะคะ คือฝ่ายบริหารสามารถอนุมัติได้เลย ถือเป็นการตัดสินใจในระดับปฏิบัติการที่ไม่ผูกพันระยะยาวจนเกินไปค่ะ
เข้าใจครับ ไม่เกิน 3 ปี ผู้บริหารอนุมัติได้เลย งั้นถ้าสัญญามันยาวกว่านั้นล่ะครับ ผูกพันกันนานๆ แบบนี้ ใครควรจะต้องเข้ามาดูด้วย ข้อ 9 ถามเรื่องนี้พอดีเลยครับ ข้อ 9 แล้วถ้าเป็นการให้เช่าที่มีกำหนดเวลาเกิน 3 ปีล่ะครับ ใครต้องเป็นผู้อนุมัติ ตัวเลือกก สภาท้องถิ่น ข ผู้บริหารท้องถิ่น ค คณะกรรมการ ง ผู้ว่า
ถ้ากรณีที่สัญญาเช่ามีกำหนดเกิน 3 ปี อันนี้อำนาจอนุมัติจะเปลี่ยนมือไปอยู่ที่กสภาท้องถิ่นค่ะ เหตุผลเบื้องหลังก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าสัญญาที่มันผูกพันอปทในระยะยาวขนาดนั้นเนี่ย ถือเป็นเรื่องที่มีนัยสำคัญนะคะ ส่งผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์ทรัพย์สินนั้นไปอีกนานเลย ก็เลยจำเป็นต้องผ่านการพิจารณาและให้ความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นก่อน ซึ่งสภาท้องถิ่นก็คือตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ ถือเป็นนกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุล หรือ checks and balances ที่เราคุ้นเคยกันระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภา ให้การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญต้องผ่านการกลั่นกรองจากตัวแทนประชาชนด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ระยะเวลาของสัญญาเป็นตัวแบ่งอำนาจชัดเจนเลย ถ้าสั้นๆ ไม่เกิน 3 ปี ฝ่ายบริหารจัดการไปได้เลย แต่ถ้ายาวๆ เกิน 3 ปี ต้องให้ฝ่ายสภาที่เป็นตัวแทนประชาชน เข้ามาตรวจสอบและอนุมัติด้วย เป็นหลักการที่ดีมากครับ ทีนี้หลักการคือประมูล แต่ในโลกความเป็นจริงมันอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถประมูลได้เสมอไปใช่ไหมครับ ข้อ 10 ถามถึงข้อยกเว้นพอดีเลย ข้อ 10 ในกรณีที่มีความจำเป็น หรือเพื่อประโยชน์ของทางราชการเป็นพิเศษทำให้ไม่สามารถใช้วิธีประมูลได้เนี่ย ใครเป็นผู้มีอำนาจเสนอเรื่อง ให้สภาท้องถิ่นพิจารณาให้ความเห็นชอบ เพื่อดำเนินการด้วยวิธีอื่นแทนการประมูลครับ ตัวเลือก ก ปลัดกระทรวง ขผู้ว่า คผู้บริหารท้องถิ่น ง คณะกรรมการ
คนที่ในคนที่เสนอเรื่องให้สภาพิจารณาในกรณีนี้คือ ผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ ระเบียบเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า แม้หลักการคือการประมูล แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริง ๆ หรือทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะโดยตรง การจะยกเว้นหลักการประมูล แล้วไปใช้วิธีอื่น เช่น การเจาะจง หรือวิธีพิเศษอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าฝ่ายบริหารจะตัดสินใจทำได้เองนะคะ ต้องทำเรื่องเสนอเหตุผลความจำเป็น ให้สภาท้องถิ่นเป็นผู้พิจารณาและให้ความเห็นชอบก่อนเสมอค่ะ
อ๋อ แปลว่าถึงจะมีข้อยกเว้นเพื่อความคล่องตัวบ้าง แต่สุดท้ายอำนาจการอนุมัติการยกเว้นหลักการประมูลเนี่ย ก็ยังต้องกลับไปที่สภาท้องถิ่นอยู่ดี เพื่อให้มีการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ เป็นการยืนยันหลักการตรวจสอบถ่วงดุลอีกครั้งหนึ่ง แม้จะเปิดช่องให้มีความยืดหยุ่น แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสภาท้องถิ่น เพื่อป้องกันการใช้ดุลยพินิจโดยพลการ หรืออาจจะเอื้อประโยชน์ให้ใครเป็นพิเศษได้ค่ะ
โหแค่ 10 ข้อแรกนี่ก็ทำให้เราเห็นโครงสร้าง เห็นหลักการสำคัญสำคัญของระเบียบนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นๆอย่างวันบังคับใช้ ใครกำกับดูแล นิยามศัพท์ต่างๆ ที่มีความหมายเฉพาะของมัน ไปจนถึงหัวใจสำคัญเลยคือ หลักการประมูลเพื่อความโปร่งใส แล้วก็กลไกการตรวจสอบถ่วงดุลผ่านอำนาจอนุมัติที่ต่างกัน ระหว่างผู้บริหารกับสภา ตามระยะเวลาสัญญา รวมถึงกระบวนการขอยกเว้นหลักการประมูลด้วย การไล่ดูผ่านคำถามแบบนี้ช่วยให้จับประเด็นได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วการทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคหรือข้อกฎหมายเท่านั้นนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความพยายามในการสร้างระบบธรรมาภิบาลหรือ good governance อะค่ะ ในการบริหารจัดการทรัพย์สินซึ่งเป็นของส่วนรวม ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปกครองท้องถิ่นเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แน่นอนว่า 10 ข้อนี้เป็นเพียงการปูพื้นฐานให้เห็นภาพกว้างๆเท่านั้นนะคะ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อย มีประเด็นอื่นๆ อีกเยอะเลยในระเบียบฉบับนี้ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ฟังที่สนใจอยากจะเจาะลึกให้เข้าใจระเบียบนี้อย่างถ่องแท้มากขึ้น โดยเฉพาะท่านที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการทำงานด้านนี้ หรือว่ากำลังเตรียมตัวสอบต่างๆนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนให้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะการฝึกฝนทำความเข้าใจแนวข้อสอบในส่วนที่เหลือ ตั้งแต่ข้อ 11 ไปจนถึงข้อ 30 เลย ซึ่งจะครอบคลุมประเด็นที่อาจจะซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่น เรื่องการเช่าที่ดินเพื่อสร้างอาคาร ขั้นตอนการประมูลที่ละเอียดขึ้น บทบาทของคณะกรรมการต่างๆ เรื่องหลักประกันสัญญา การต่อสัญญา หรือแม้กระทั่งการนำไปให้เช่าช่วงต่อ อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ การได้ลองทำข้อสอบ ลองพิจารณาตัวเลือก แล้วก็ทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังคำตอบที่ถูกต้องเนี่ย จะช่วยให้จดจำหลักการ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้แม่นยำขึ้นมากเลยค่ะ
และสำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งข้อมูลสำหรับทบทวนแนวข้อสอบชุดนี้แบบครบถ้วนทั้ง 30 ข้อเลยนะครับ พร้อมเฉลยคำอธิบายเหตุผลโดยละเอียดเหมือนที่เราได้คุยกันเป็นตัวอย่างไป ตอนนี้ก็สะดวกมากเลยครับ สามารถหาซื้อ E-Book ที่รวบรวมเนื้อหาเหล่านี้ได้ง่ายๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วไปได้แล้ววันนี้เลยครับ
ค่ะ เป็นเครื่องมือช่วยทบทวนที่ดีแล้วก็เข้าถึงง่ายด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อยากฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งครับว่า การที่เราหันมาสนใจทำความเข้าใจเรื่องกฎระเบียบเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของท้องถิ่นแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ หรือจำเป็นเฉพาะสำหรับคนที่จะสอบ หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น แต่มันคือการทำความเข้าใจกลไกการทำงานของบ้านเมืองเรา ในระดับที่ใกล้ตัวที่สุดเลย การรู้ว่าทรัพย์สินส่วนรวมถูกนำไปใช้อย่างไร ใครมีอำนาจ ใครมีหน้าที่ตรวจสอบ มันคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราในฐานะพลเมือง สามารถมีส่วนร่วมในการติดตาม ตรวจสอบและก็เสนอแนะ เพื่อให้ท้องถิ่นของเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น โปร่งใสขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแท้จริงครับ ลองคิดดูว่า ถ้าเราไม่รู้เลยว่ามีกฎเกณฑ์เหล่านี้อยู่ เราจะตรวจสอบการทำงานของผู้มีอำนาจได้อย่างไร นี่อาจเป็นคำถามที่เราควรเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ